เปิดตัวแฟนใหม่ ดูแลเข้ากับลูกชายได้ดี น้ำตาล ณัชชา ลูกสาวตั๊กมยุรา มูฟออน เปิดตัวหนุ่มข้างกายเข้ากับลูกชายได้ดี ก่อนหน้านี้น้ำตาล ณัชชา ลูกสาวของตั๊กมยุราได้โพสต์รูปคู่กับเด็กผู้ชายคนหนึ่ง และรูปเดี่ยวๆของเด็กชายคนนั้นทำให้หลายๆคนสงสัยว่าเด็กชายที่เธอดูแลอยู่นั้นเป็นใคร ซึ่งหลังจากที่มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ถามน้ำตาลจึงได้ตอบตรงๆว่าเป็นลูกของเธอ ทำให้ข่าวลือต่างๆมากมายและได้ตัดสินใจแยกทางกับคุณพ่อของน้องที่เป็นคนฮ่องกง ทางด้านตั๊กมยุราได้ยืนยันเคียงข้างลูกสาวเคารพการตัดสินใจของลูกล่าสุดสาวน้ำตาลได้โพสต์ภาพลูกชายพร้อมกับหนุ่มข้างกายคนใหม่ที่ถือว่าเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ลงบนอินสตาแกรม @น้ำตาลณัชชาที่ได้พาลูกชายไปทำบุญที่วัดเนื่องจากเป็นวันพระ จะเห็นได้จากสตอรี่ที่สาวน้ำตาลโพสต์ลงหนุ่มคนนี้ยังดูแลลูกชายน้ำตาลเป็นอย่างดีและมีภาพคู่หวานๆออกมาให้ได้เห็นกันด้วย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากเว็บไซต์สยามนิวส์ .com